มนัญญารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดตัวศูนย์กัญชากัญชงและกระท่อมแบบเบ็ดเตร็ดบริการครบวงจรพร้อมสายด่วน 1174 พร้อมลุยแจกกัญชาล้านต้นสู่ครัวเรือนวันแรก วันนี้เวลา 9 นาฬิกานางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ One Stop Service กัญชากัญชงและกระท่อมพร้อมเปิดตัวโครงการแจกกัญชากัญชงล้านต้นสู่ครัวเรือนณตึกกสิกรรมกรมวิชาการเกษตรนางสาวมนัญญากล่าวถึงผลงานวิจัยและองค์ความรู้ทางวิชาการของกรมวิชาการเกษตรที่ได้มีการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการผลิตสู่เกษตรกรสามารถช่วยยกระดับการผลิตของเกษตรกรตลอดจนช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านเกษตรกรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องและในวันนี้ได้ส่งมอบพืชกัญชาพืชเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนเชื่อว่าจะสามารถช่วยไปกระจายความรู้ให้กับคนอื่นๆได้เพราะต้นที่แจกไปจะมี QR code ระบุบอกได้เลยว่าต้นที่รับไปเป็นพันธุ์อะไรและรับไปจากไหนมีข้อดีอย่างไรและใช้ประโยชน์อย่างไรจากพืชกัญชา
13 สายพันธุ์คือรับรอง
นี่เนี่ยที่
ลองสแกนดู
แล้วก็จะมีพันธุ์
พันธุ์ที่แจกลงส่วน10 สายพันธุ์กำลังรอรับรอง
แล้วก็ต้องอยู่ระหว่างการที่เรา จะรับรอง
ออกไหม ขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวดูดิ
เราจะเลือก มุ่งไปทางด้านการแพทย์ สุขภาพ
สายพันธุ์ที่เราให้ไปเนี่ยแต่ละสายพันธุ์แต่ละคน ต้องไปตรวจ QR code ว่าของใครเนี่ยได้สายพันธุ์อะไรไป
อันนี้กัญชงกัญชาสองอย่าง
ใช่ใช่ ต้องสนับสนุนให้มาขึ้นทะเบียน
แล้วจะพัฒนาให้มีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นอีก
ถูกต้องครับ
สำหรับกระแสตีกลับเรื่องพืชกัญชาตนเองมองว่าเหรียญยังมีสองด้านดังนั้นให้ดูที่เจตนารมณ์ของผู้ใช้และมีการศึกษามามากน้อยเพียงใดอยากฝากไปยังร้านอาหารที่นำพืชกัญชาไปประกอบอาหารว่าให้ศึกษาให้ดีควรควบคุมในเรื่องของปริมาณอย่าให้พืชกัญชาต้องกลายเป็นยาเสพติดใช้ให้เป็นยารักษาโรคเดิมทีแล้วไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการให้พืชกัญชาไปเป็นส่วนผสมในอาหารโดยที่ยังไม่มีความรู้ ส่วนกรณีที่สังคมมองว่าการปลดกัญชาจะเป็นเรื่องเกมการเมืองในการโจมตีหรือไม่ตนเองมองว่าก่อนที่จะมีพรบกัญชากัญชงหรือจะมีการปลดล็อกนั้นทุกสิ่งล้วนมีคนชอบและไม่ชอบแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจมากกว่าซึ่งจะมีทิศทางไปทางใดนอกจากนี้กรมวิชาการเกษตรยังมีภารกิจด้านกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับพืชกัญชากัญชงและกระท่อมภายใต้พรบกักพืชพรบพันธุ์พืชและพรบคุ้มครองพันธุ์พืชเพื่อควบคุมกำกับดูแลการนำเข้าส่งออกรวมถึงการขึ้นทะเบียนพันธุ์กัญชากัญชงและกระท่อมซึ่งได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตรดำเนินการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการปฏิบัติงานทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน